สบายดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุภูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปลาบู่สาวลาว มื้อนี้เนาะปลาบูจะพาทุกคนมาเที่ยว วัดนั่นเอง ตอนนี้เราก็อยู่ประเทศไทยมื้อที่เท่าใดละจื่อบ่ได้แต่มื้อนี้ปลาบูจะพาทุกคนไปเที่ยวหลายบอนแฮงนะทุกคนประมาณ 6-7 บอนบ่เบิ่งกันว่าปลาบูจะไปได้จักบอนเนาะเพราะว่ามื้อนี้แบบตั้งใจจะไปให้มันครบเนาะเพราะว่า มื้ออื่นจะได้กลับบ้านแล้วนะทุกคน แต่กะจะพยายามแบบเที่ยวให้มันครบเด้อ มีหลายคนบอกว่าให้ปลาบูแบบ ถ่ายคลิปแบบไปเที่ยว หลายๆบอนให้แน่แบบมีคนแนะนำให้ไปเที่ยวบ่อนนั้นบ่อนนี้บ่อนนี้ หลายเลยทุกคนแต่ว่าปลาบูกับไปบ่ทั่วบ่ถึงเนาะเพราะว่าคือกรุงเทพเนี่ยกว้างแฮงอย่าว่าซั่นว่าซี้ขนาดอยู่ลาวปลาบูก็ยังเที่ยวบ่หมดแล้ว แต่กับปลาบูจะไป location ที่แบบเด็ดๆแล้วก็หลายๆบอนที่ว่าคนแนะนำไปหลายที่สุดเนาะปลาบูจะไปบอนนั้นเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้ปลาบูพาทุกคนมาเที่ยวใส่ เดี๋ยวให้ทุกคนไปเบิ่งไปพร้อมๆกันจ้า อย่าลืมนะใครมาคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามปลาบู กดไลค์กดแชร์ให้ปลาบูด้วยเด้อ ไปกันเลย คนตอนนี้เราถึงแถวๆนี้แล้วนะ หลายคนคงจะรู้เนาะว่าอยู่ที่ไหน แต่เดี๋ยวจะไปดูข้างหน้ากันก่อนว่าปลาบูจะพาทุกคนไปที่ไหนเนาะนี่ปลาบูจะมาทำ challenge พูดภาษาไทยตามที่ทุกคนบอกด้วยนะ พูดไม่ถูกก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน เพราะว่าพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <laughs> จะพาทุกคนไปวัดเนาะเราก็ต้องแต่งตัวสุภาพนิดนึง บางทีอาจจะแบบ ไม่ค่อยสุภาพก็ขอโทษด้วยนะ เพราะว่าเอาชุดมาน้อยจริงๆ ไม่คิดว่าจะได้มาวัดไง ก็นักท่องเที่ยวเนาะ คือหลายคนจะมาจากหลายที่จากต่างประเทศด้วย
ท่าเรือนะ
อันนี้ ไปท่าเรือ
ได้แล้วก็ข้ามไปแบบวังหลังไปวัดอรุณอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเนี้ย
มันมีวัดอรุณใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราจะไปวัดที่ไหนบ้าง
วันนี้เดี๋ยวเราไปวัดอรุณกันแล้วก็เดี๋ยวไปวัดพระแก้ว
วัดอรุณวัดพระแก้วเนาะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยว
ใช่
วัดพระแก้วเขาเรียกชื่อเต็มคืออะไรอ่ะ
วัดพระศรีรัตนศาสดาราม
อ๋อวันนี้เรามีไกด์นำเที่ยวเนาะชื่อแพลวซ่า
ค่ะ
<laughs> ได้ฉายาใหม่แล้ว
ได้ฉายาใหม่แล้วแพลซ่า
เดี๋ยวจะ แพลวจะพาทุกคนไปเที่ยวด้วยเนาะ
ได้
และเราก็อยู่กับไอ้น้อยเสเดว วันนี้เราจะมาพูดภาษาไทยกัน เพราะว่ามีคนบอกว่าให้ปลาบูพูดภาษาไทยด้วยได้ไหม
อ่ะ ชาเลน อืมเอาพูดไทยหนึ่งวัน
บาง ใช่บางคำเขาก็ไม่เข้าใจไง
อ๋อโอเค
เราก็ต้องได้พูด แต่ว่าคนลาวส่วนมากจะเข้าใจภาษาไทยอ่ะ
อ๋อแต่ว่าคน
คือ 99% เลย
เปอร์เซ็นต์อืม
แต่คนไทยบางคนเขาก็ไม่รู้จักภาษาลาวไง
อ่าบางคำเนอะ
เราก็ต้องมาใช่
อืม
แต่บางทีเราก็พูดไม่ชัดนะ พูดไม่ถูกอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ให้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 
<laughs> เนาะให้ค่อยสอนไปวันนี้เรามีเขาเรียกว่าล่ามแปลภาษาด้วย
ได้ ได้ ได้
โอเค แล้วไปเจอกันนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้จะมาถึงแล้วเนาะ อันนี้คือมีแต่เขตวัดทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ
เป็นวัดซะเยอะ แล้วศาลหลักเมือง
ว่า อันไหนอะนั่นเหรอ
ขาวๆใช่
อ๋อขาวๆนั่นคือศาลหลักเมือง
ใช่ศาลหลักเมืองกรุงเทพ
เขตนี้น่าเที่ยวมากเลยทุกคน ใครที่มาเนี่ยต้องมาแถวนี้เนาะ เห็นเขาบอกว่าถ้ามาไทยไม่มาเนี่ยก็คือพลาดจริงนะ
ใช่ใช่
เออ
ลงแล้วไปขึ้นก็ได้ร้อนข้างล่างข้างล่างสวยนะข้างล่างสวย
ข้างล่างสวยใช่ไหมเออ
นี่ เอาให้
ไปวันนี้เราจะลงไปอุโมงค์ด้วยนะทุกคน
ไปดูอุโมงค์แล้วก็ขึ้นตามฝั่งนู้น
จะได้ไม่ร้อน
ได้ข้างล่างสวยนะแล้วก็เย็นด้วย
อุโมงค์หน้าพระลาน
จะได้ไม่ร้อนเนาะ
ใช่
อันเนี้ยก็คือจะมีสีเหลืองเนาะ สีเหลืองก็จะเป็นจุดสำคัญวัดสำคัญในที่สำคัญที่โบราณถ้าเป็นสีเนี่ยเขาจะบอกสถานที่ต่างๆ สีเขียวจะเป็นที่สนามหลวงอะไรประมาณนี้ นี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก ตอนนี้เราลงอุโมงค์มาแล้ว เราก็จะไปเที่ยวกันต่อเนาะนี่ทุกคน
มันจะมีให้ลอดอยู่เรื่อย
อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่สมัยเมื่อก่อน เขาจะถ่ายไว้
ๆใช่ประมาณน่าจะประมาณล็อก
โอ้โห เยอะมาก คนตอนนี้เราถึงหน้าพระแก้วแล้วเนี่ย อันนั้นก็จะเป็นทางเข้า ทางเข้าเขาเข้าได้ทางไหนอะอ๋อทางนั้น เนี่ยแถวนี้เลย เราจะเข้าทางนั้นเนาะ พอดีเราขี่บันไดเลื่อนขึ้นมา ไป นี่ก็ทางเข้าเนาะทุกคน
ใช่แล้ว
นี่เราจะเข้าไปข้างในกัน
ว้าว ใช่สิ
โอ้โห แบบอากาศดีมาก
ใช่แต่ตรงเนี้ยก็
อันเนี้ยคือตัวอย่างที่เขาเอาไปใช้ในหนัง
ด้วยด้วยใช่
บุพเพสันละครบุพเพสันนิวาสด้วย
ใช่ใช่
ไป สวยมากเลย
อันนี้เขาเป็นกะเป็นเวรเป็นเวรกัน
คนมาเที่ยวเยอะมากเลยทุกคน สวยมากเลยทุกคน เห็นไหม มีแต่นักท่องเที่ยวเยอะมาก ไปทุกคนเราจะพาทุกคนไปเที่ยวข้างในกัน
นี่ไงเดี๋ยวเดินเข้าไปเดี๋ยวเดินยังไม่ถึง
นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ
ทำตัวเป็นคนไทยไว้ไม่ต้องซื้อบัตร
เอาไหลไหลไหล ทำตัวเป็นคนไทยก่อนนะมึง
ไม่ต้องไปซื้อบัตร เพราะว่าเคยวันนั้นนะพาไปวัดอะไรสักที่หนึ่งกับอีน้อยแล้วก็บอกว่าน้อยพูดไทย
พูดไทยใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวพาเขาไป
อ๋อ โอเค โอเค
เพราะว่าเกิดซื้อบัตรราคาต่างชาติอะแพง
อ๋อ
100 200
เข้าใจไหม ทุกคนเราเป็นคนลาวเราต้องแบบแอบพูดไทยก่อนนะ
ใช่ เข้าในวังแต่ว่าเราต้องเดินเดินเหมือนเดินอ้อมเข้าไปแหละเดิน
อันนี้เขาเรียกประตู
อันนี้ประตูพิมานชัยศรี
พิม พิมานชัยศรี
ใช่
เอาเราเข้าทางนี้ไม่ได้เราต้อง
เวลาแบบ
โค้ง
ต้องโค้ง
ใช่ไหมอ๋อ
ขวานี่อันนี้วัดพระแก้วเลย
โอเค อันนี้เราต้องซื้อตั๋วด้วยใช่ไหม
ใช่เดิน
หรือไม่ได้ซื้อ
ไม่ต้องซื้อเดินเข้าไปเลย
อ๋อ โอเคค่ะ
ป่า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 
เราเป็นคนไทยเราเดินเข้าได้ค่ะ
ใช่เป็นคนไทยเดินได้เลยคนไทยเดินเข้าได้เลยคนไทยเดินเข้าได้เลย
แต่ต่างชาติต้องซื้อบัตร
แต่ว่าต่างชาติต้องซื้อบัตรแล้วก็มีมันจะมีเขาจะมีไกด์ด้วย
อ๋อ ไกด์นำเที่ยวใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราไปถามดู
นะ ไม่น่านะว่าจำได้ว่าไม่เคยตรวจบัตรนะเดินเข้าได้เลยช่องคนไทย
อ๋อ
ถ้าตรวจบัตรก็แค่เป็นหนังสือ ไม่น่านะไม่น่าไม่น่าไม่น่า มันจะมีช่อง
เราก็เอาหนังสือให้เขาดูไง เอ้าเราเป็นนักเรียนนะ
อ๋อมัน ไม่เหมือนเขาไม่ตรวจนะ
นักท่องเที่ยวเยอะมาก จะมีคนจีน คน ต่างประเทศ คนเวียดนาม คน โอ้ยเยอะมากเลยทุกคนเนี่ยนักท่องเที่ยวทุกคนเลย สำหรับคนไทยเนาะจะเข้าฟรีเนาะแค่โชว์บัตรประชาชน พวกเราก็น่าจะไม่ได้เข้าไปเนาะแต่ว่าเราจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดู เพราะว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อเนาะทุกคน ตอนนี้ปะบุก็อยู่ที่ ข้างหน้า เดี๋ยวปะบุจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนดูอีกที แล้วเราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อ แบบนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ อ๋อ อันนี้คือโบสถ์ไง
ใช
และอั่นนี้คือโบสถ์แล้วดูข้างนอกก็ได้ทุกคน เนี่ย อันนี้คือโบสถ์เนาะ โอ้โห ว้าวมาก ถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าไปเราต้องเสีย500 บาท พอดีว่าเรา3คน2คนเนาะ ก็1,000แล้วเพราะเราก็คิดว่าอ๋อไม่เข้าดีกว่า <laughs> จริงๆก็เข้าได้ แต่ว่าเราจะเอาเวลาไปเที่ยวที่อื่นต่อเนาะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ดูเยอะๆ ตอนนี้เนาะนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคน มีเด็กๆด้วยนะ เขาก็จะมีทัศนศึกษา ทุกคนตอนนี้เราอยู่แถวข้างนอกกันนะ เพราะว่าเราจะออกไปต่อที่ข้างนอกก็คือไปต่อที่วัด วัดอรุณใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปต่อที่วัดอรุณ ขอ เดี๋ยวทุกคนมาดูกันเนี่ย เดี๋ยวปะบูจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นทางออกที่พวกเขาออกกัน แต่เราก็จะออกอีกทางนะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปข้างใน เดี๋ยวปะบูจะเอาภาพประกอบให้ทุกคนได้ดูเนาะ ถ้าใครยังไม่เคยมานะ ถ้าใครเคยมาก็ลองคอมเมนต์มาดูว่าปลาบู <laughs> ไปถูกไหม เพราะว่าเราต้อง เสียตังค์1,000 บาทเพื่อเข้าไป คือคนละ500ใช่ไหม เพื่อนคนหนึ่งเป็นคนไทย เพราะเราเป็นคนลาว2คน ดังนั้นเราก็เลยเลือกที่จะไปเที่ยวที่อื่นดีกว่า โอเค แต่ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเรายังจะพาทุกคนไปเที่ยวเยอะๆอยู่ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่า บรรยากาศ ข้างใน เป็นยังไง
แบบมหาลัยที่แบบเน้นแบบพวก ทางด้านคณะเกี่ยวกับศิลปะพวกสถาปัตยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มหาวิทยาลัยศิลปากรเนาะทุกคน โอ้ยเมื่อกี้นี้เราเข้าทางนั้นใช่ไหม เดี๋ยวนี้เราก็จะออกมาทางนี้ เราก็จะ เดินกลับกันเนาะทุกคน ขี่สามล้อเนาะก็มาขึ้นที่นี่ได้เพราะเราจะมีสามล้อให้ขึ้นเนาะทุกคน ใครอยากไปเที่ยวไหนต่อประมาณนี้ นี่เราก็มาซื้อน้ำมะพร้าวเนาะทุกคน ราคา 40 บาทต่อ 40 บาทต่อ 1 ลูกนะจ๊ะ นี่ ไป ตอนนี้เรากินน้ำมะพร้าวแล้วเนาะเราก็จะไปเลยจ้ะ อร่อยมาก นี่ก็จะมีเด็กๆมาเที่ยวมาทัศนศึกษา
โอ้เด็กเต็มเลย
เยอะมาก น่ารัก ทางนั้นก็คือแบบเด็กกำลังหลั่งเข้าไปหลั่งเข้าไป <laughs> ทยอยกันเข้าไป <laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าพูดภาษาไทย <laughs> เป็นน้อยหนึ่ง
ทยอยเข้าไปทยอยเข้าไป
ทยอยกันเข้าไป
เยอะมาก อันนี้วันนี้วันไง
อร่อยไหม
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
วันนี้วันศุกร์แล้วเด็กก็เลยจะแบบมาโรงเรียนไงจากปกติวันศุกร์ไปโรงเรียนก็วันนี้มาเที่ยวแทน เที่ยวกันเลยก็น้อย
ปะเราจะไปสถานที่ที่สองกันเลยเนาะนี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่พวกเรามาอัปเดตให้ทุกคนดูนะเป็นไงบ้างทุกคนสวยไหมใครที่อยากดูคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวปะบูจะพาทุกคนไปสถานที่เที่ยวที่2แล้วไปเจอกันอีกเนาะตอนนี้ปะบูขออนุญาตจบคลิปก่อนนะใครชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ปะบูด้วยนะแล้วเจอกัน EP 2นะทุกคนปะบูจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนไปกันเลยจ้า